เก็บดอกบัวค่ะ ลูกชายสิบวชมื้ออื่น หอยก็มี หอยเน่าหอยหอยนั่น ยังไงนี่ ใบบัวสามใบ เห็นปะ น้ำกลิ้งบนใบบัว ไปแล้วหนึ่งดอก เก้าดอกไหม โทรศัพท์สิบ่นั่นสิอู้ปลา ปลาตัวบักใหญ่พุ่นน่ะปลาบ่อน ลงได้บ่นี่ หนึ่ง เอาอยู่นำ สอง สองดอก สามดอก อันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนั้นมัน ยังกอดหมากบัว สาม นี่ใบนี้สวยๆนี่ ใบนี้สวย สามใบบัว ใบไปด้วยสามใบ วางไว้ก่อนนะ ยังไงมีหอดอันนี้ ไอ้ไข่ ไข่อันนี้ไหม ไข่อะไรนะไข่หอย โอ้ย สี่ อุ้ยเขียงปลานิ่น นี่หมากมันหัน นี่หมากมัน หมากบัวไม่ใช่หมากมัน มันพี่สาวค่ะ หน้าพี่สาว ห้า เอาไปก่อน เอาใบไปด้วย ฟังฟังนี่เนาะ ลมซะละ ห้า อือ อือ ทางนี้ใบสวย น้ำกลิ้งบนใบบัว หมากหนึ่งยุงสูงหมด หาแล้วหาแล้ว โอ้ทุกไม่รู้ลม อ่า เพื่อดอกงาม อุ้ยกบกบกบ พวกเราไข่เนี่ยไข่หอยเชอรี่ หก หก เดี๋ยวทางนู้นน้ำ นู้นทางนู้นเยอะ ว้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พี่สาวเป็นเฮ็ดไป เขา เขาหึหยา ได้อยู่ไข่วัน ได้อยู่ค่ะค่าถ่ายรูปอยู่ ค่าถ่ายวิดีโอ หนึ่งสองสามสี่หก เจ็ด เจ็ด ฝนตกว่าหันค่อยๆ แปด ไล่ตากอะไร แปด เก้า เอาไปเพื่อเนาะ สิบ ค่ะ เกี่ยวเกี่ยวยังไข่วันเกี่ยวเนี่ย เล็ดได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะวัน บอกกัน
ไปหาสิบหาดอกก็นะ
บอกกันอุ้ยกบตัวบักไง
เขียดแดงเขียดแดง
จักดอกค่ะผู้ใดมาเก็บวัน
นะก่อน
ผู้ใดเก็บให้เอ้ย
ไอ้อะไรนะก่อนละ อ่านังซอ
โอ้ยซ้อ เอ้ยเพื่อนน้ำได้นี่
นังซอ
แม่ว่าเอาเก้าดอกค่ะเอาไปเพื่อน้ำ เอาไปเพื่อน้ำค่ะ
เลยเพื่อเลย เพื่อเลยเที่ยวมันหักมันขานั่น
ค่ะ ไอ้จิมสิมาแต่เช้าค่ะมื้ออื่น
จ้า เดี๋ยวอนุโมทนาบุญน้ำบอกร้านเด้อเดี๋ยว
จ้าวัน ค่ะค่ะ
บอกน้องไว้นะ
อันอันใบใบ ใบอีกใบหนึงค่ะสามสามใบพะนะแม่ว่า
ใบยังก่อน
ใบบัวค่ะ
อ๋อ
งามเนาะ
โอ้ยตะกี้เห็นงาม
วันปล่อยตะหึง เลี้ยงตะหึงนี่
เออตอนตอนเกี่ยวเข่าไปอยู่หัน
ค่ะ
ใช่หรอ
พอแล้วล่ะอันนี้เดี๋ยวใบอีกใบหนึ่ง
ใบยังไงล่ะใบเอาจังได
จะเอาใบงามๆหันใบนี่งามๆทั้งนั้น
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวจะลงไปเอาคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเอาเดี๋ยวอย่าเป็น
เอาคือสั่นเลย เอาสั่นให้ พอแล้วเนาะ อันนี้คือช่อน้อยเออยังก็การน้อยนะ พอแล้วพอแล้ว อุ้ยหักซะเนาะใบบัว ไปก่อน ขอบคุณค่ะ อุ้ย หญ้า หญ้าคือเขาเขาคือหญ้าพี่ หน้าไปวัน หน้าพี่สาว มันหน้ากระดก มะนาวดกมากนี่สาวที่เคยมานี่ติดเบ็ดค่ะ มะนาวก็ดก มะนาวดก ดกมากๆ ดกหน้าแฝด ผักชีกระดก พี่สาวบนตอน หักเต็มเลย ใส่อันตั้งสีอัน ไอ้ยังก็สุรินทร์สีสังคอแสงไหม เก็บให้นี่ไก่สุกเอง ว่าบักขามกระดกบักขามบักขามไง เมื่อกี้ฝนจะตกค่ะเมืองเมฆ เออปลาเต็มเลย มะพร้าวก็เต็มเลย มะพร้าวกระดก อันนี้หน้าพี่สาวค่ะหน้าพี่สาวคนไง หน้าพี่คนโตโอ้ยมะพร้าวดกไหม พูดละต้นเตี้ยๆนึงมะพร้าวน้ำหอม พูดละ แต่ละทลาย พูดละ ดกมาก พูดละ นี่อันนึง ปลากระไรนะ พูดละ ปลาบ้อนตามๆอยู่ ไปกันติดถนนเลยค่ะอันนั้นหมู่บ้านสร้างใหม่ ไปกัน กลับบ้าน ได้แล้วดอกบัวกับใบบัว
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ